ถนนพังหนึ่งในหลาย ๆ ความเดือดร้อนที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันได้รับแจ้งจากประชาชนในหลากหลายพื้นที่ และวันนี้เราจะมากันที่ถนนเส้นหนองปลิงเขาโร ในตำบลเขาโร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งชาวบ้านแจ้งเข้ามาว่าถนนชำรุดสัญจรลำบาก และยังเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง วอนให้หน่วยงานรับผิดชอบ เข้ามาปรับปรุงให้เรียบร้อย เพราะเดือดร้อนอย่างมาก หลังได้รับแจ้งจากคุณชมัยพรสุภาพ ชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลเขาโร ทีมงานศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงลงพื้นที่ตรวจสอบถนนเส้นหนองปลิงเขาโร พบว่ามีสภาพเป็นดินลูกรัง ยาวประมาณ 6 กิโลเมตร บางช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อ และถนนบางช่วงมีรอยแยก จากการถูกน้ำกัดเซาะ ชาวบ้านที่สัญจรไปมาไม่ทันระวัง เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย คุณชมัยพรเล่าว่าเคยประสบอุบัติเหตุรถล้มมาแล้ว ขณะที่ชาวบ้านในอีกหลายหมู่บ้าน จะใช้ถนนเส้นนี้วิ่งรถบรรทุกน้ำยาง เมื่อเจอถนนชำรุดน้ำยางก็กระชอกหกจนเกือบหมด ยิ่งช่วงฤดูฝนถนนจะเป็นโคลน และเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ ส่วนฤดูแล้งจะมีฝุ่นเยอะ
ากว่าข้อวิงวอนท่านผู้ใจดีใจบุญหรือว่าคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องตรงนี้ค่ะนะว่าให้มาช่วยเล่สักนิดว่าเวลาลำบากลำบากกันมากๆไอ้ดีฝนตกมากๆเลยตอนนี้ไม่จะได้ไปไหนกันเลยเด็กโรงเรียนไอ้ไรลำบากเกินโรงเรียนต้องคาดต้องหยุดคนแก่ไม่ความไหวไปโรงพยาบาลก็ต้องเวทหน้าเพราะทางนี้มันออกได้ทางเดียวนี่ค่ะ
ทางทีมงานศูนย์ได้พูดคุยกับคุณไพรัตน์รักพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาโร ซึ่งชี้แจงว่าถนนเส้นหนองปลิงเขาโรชำรุดเป็นประจำ แม้จะแก้ปัญหาด้วยการบดอัด ปรับปรุงถนนทุกๆปี แต่พอเข้าฤดูฝน น้ำจะไหลเชี่ยวกัดเซาะทำให้ถนนเสียหายเหมือนเดิม ที่ผ่านมาไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ทำตามงบประมาณ จากนี้ต้องรอให้ผ่านช่วงฤดูฝน จะเริ่มทำการปรับปรุงถนนให้มีสภาพที่ดีขึ้นต่อไป
เวลาฝนนักๆเนี่ยจะทำให้ปริมาณน้ำฝนมากเนี่ยจะกัดเซาะให้ถนนเป็นร่องพอเป็นร่องถึงเราลงไปซ่อมพ้นหลุงชาวมีพ้นไปเติมแล้วก็บดอัดให้กับพี่น้องประชาชนพอ หลังจากซ่อมเสร็จ ไม่เกิน1 อาทิตย์ปริมาณน้ำฝนตกมาอย่างแรกอีกก็ทำให้ ชักหลากเอาหินที่เราซ่อมเรื่องวัสดุที่เราซ่อม ลงไปในลำห้วยลำคลองเหมือนเดิมเรื่องลงไปในข้างคูเหมือนเดิม แต่ลักษณะปนี้จำเป็นเดี๋ยวต้องรอช่วงจังว่า ก็คือให้ ปลายคน เรือปลายคนเรือให้พ้นมันถูเล่าให้พ้นมันบางเบาลงมาก็ เราก็จะได้เข้าไปซ่อมแซมและบดอัด ให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรได้
ทุกภารกิจของศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ร่วมส่งต่อน้ำใจประสานการช่วยเหลือ สร้างสังคมที่น่าอยู่ ผ่านทางสายด่วน 1677